กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลสองคนเป็นเพื่อนสนิทกัน ชื่อหนูเปียกับหนูจุก ทั้งสองคนนิสัยต่างกันโดยสิ้นเชิง หนูเปียเป็นเด็กที่นอนเร็วและตื่นเช้า ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำแต่งตัวด้วยตัวเอง ต่างกับหนูจุก ที่ชอบนอนดึกตื่นสาย แม่ของหนูจุกต้องปลุกทุกเช้า แถมยังต้องแต่งตัวและป้อนข้าวให้ทุกวัน ด้วยความรักและความทะนุถนอม อยู่มาวันหนึ่ง แม่ของหนูจุกจำเป็นต้องฝึกให้หนูจุกกินข้าวเอง แต่หนูจุกร้องไห้งอแง เพราะแม่ไม่ยอมป้อนข้าวให้ แต่แม่ของหนูจุกก็ยังแข็งใจ สอนให้หนูจุกกินข้าวเองให้ได้ หนูจุกก็กินข้าวไป ร้องไห้ไป หนูจุกถูกแม่ตี เพราะกินข้าวช้าทำให้ไม่ทันขึ้นรถโรงเรียน พอมาถึงโรงเรียน คุณครูถามหนูจุกว่า ทำไมวันนี้ถึงมาสาย หนูจุกตอบว่า แม่หนูใจร้าย แม่ไม่ยอมป้อนข้าวหนู แล้วก็ตีหนูเมื่อเช้านี้ด้วย คุณครูก็เลยหันไปถามหนูเปียว่า แล้วแม่ของหนูเปียใจร้ายไหม หนูเปียตอบว่า แม่ของหนูใจดีนะ แม่หนูไม่เคยตีเลย เพราะว่าหนูตื่นแต่เช้าทุกวัน ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำ แล้วก็แต่งตัวเองด้วย คุณครูหันกลับไปบอกหนูจุกว่า หนูจุก แม่ของหนูจุกอาจจะมีเหตุผลก็ได้นะ หนูจุกลองทำตัวดีๆแบบหนูเปียสิ แม่ของหนูจุกจะต้องใจดีเหมือนแม่ของหนูเปียแน่เลย หลังจากนั้น หนูจุกลองเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่และทำตามหนูเปีย จนได้รับคำชมจากแม่ของเธอ และแม่ของหนูจุกก็กลับมาเป็นแม่ใจดีเหมือนเดิม แถมยังรักหนูจุกมากกว่าเดิมอีกด้วย ก่อนที่หนูจุกจะสูญเสียคุณแม่ไปในอีกสองปีถัดมา ด้วยอาการป่วยโรคมะเร็งของคุณแม่ เหตุการณ์นี้ทำให้หนูจุกได้ทราบว่า คุณแม่พยายามสอนให้หนูจุกทำอะไรได้ด้วยตัวเอง เผื่อวันใดวันหนึ่ง ที่แม่ไม่ได้อยู่ดูแลหนูจุกอีกแล้ว วันนั้นหนูจุกจะเข้มแข็งและเก่งขึ้นได้ด้วยตัวเอง ก่อนในที่สุดในวันนี้ หนูจุกไม่มีคุณแม่อีกต่อไปแล้ว หนูจุกจึงได้เข้าใจว่า ตอนนั้นแม่ของเธอไม่ได้ใจร้าย แต่แม่ของเธอพยายามทำทุกอย่างเพื่อเธอด้วยความรัก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม่คือผู้ให้และทำทุกอย่างเพื่อลูกด้วยความรักเสมอ แม้บางครั้งอาจจะดูเข้าใจยาก และไม่สวยหรูเหมือนกับแม่คนอื่น แต่จำไว้เถอะว่าทุกอย่างนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักของแม่ที่ทำเพื่อลูกได้ทุกอย่างโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ